สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญ ในตอนนี้ก็ จะ กลับมาสู่เรื่องราวความรู้ทางด้าน โหราศาสตร์ไทยในรายการรู้ไว้ก่อนไปพบโหรอีกตอนหนึ่งซึ่งก็ยังเป็นเรื่องราวของการ พยากรณ์จรจากดาวพระเคราะห์จรต่อไป แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาทางโหราศาสตร์ไทย ก็จะขออนุญาตแนะนำเพลย์ลิสต์ต่างๆของทางช่อง สาระสำราญให้ผู้ที่ติดตามได้ทราบว่า นอกจากเพลย์ลิสต์ทางด้านโหราศาสตร์ที่น่าสนใจแล้ว ทางช่องสาระสำราญก็ ยังมีเพลย์ลิสต์อื่นๆที่น่าสนใจซึ่งในวันนี้ก็จะขอ แนะนำให้ท่านที่ติดตามได้ทราบสัก2เพลย์ลิสต์นะครับ เพลย์ลิสต์แรกที่อยากจะแนะนำก็คือเป็นเพลย์ลิสต์คนจริงแห่งสยาม ที่เป็นรายการบอกเล่าเรื่องราวบุคคลที่น่าสนใจในประวัติศาสตร์ของสยามที่มีวิถีการดำรงชีวิตมีแนวทางในการดำรงชีวิตในการปฏิบัติที่เป็นต้นแบบที่ดี บุคคลเหล่านี้บางครั้งเราเองก็อาจจะ ลืมเลือนไปนะครับ เพลย์ลิสต์ที่2ที่อยากแนะนำก็คือเพลย์ลิสต์ที่มีชื่อว่า คุยกันฉันเพื่อนก็เป็นรายการที่ คุยร่วมกันแบบสนุกสนุกบอกเล่าเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจ ก็มีทั้งเนื้อหาที่ให้ความรู้ แล้วก็จะมีผสมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ให้ความ สนุกสนานเรียกว่ามีทั้งสาระ แล้วก็มีทั้งความสำราญตามชื่อของช่องนะครับที่ชื่อว่าช่อง สาระสำราญกันเลยทีเดียว กลับมาเรื่องราวทางบทเรียนของโหราศาสตร์ไทยนะครับ ในวันนี้เราก็คุยกันต่อในเรื่องของการพยากรณ์จรแต่ก็จะเฉพาะเจาะจงในหัวข้อที่ขอใช้ชื่อว่าความจำเป็นในการใช้ ตนุจันทร์ในการพยากรณ์จร ในการศึกษาเรื่องราวของการพยากรณ์จรจากดาวพระเคราะห์จร ในตอนที่ผ่านมาคือตอนที่ 41 นั้นนะครับ ก็จะเห็นว่าโหรสามารถที่จะอ่านคำ พยากรณ์จรไปได้ ทุกเรื่องในทุกภพเรือนตามที่ดาวพระเคราะห์สถิตณตำแหน่งใดๆ ในจักรราศีในช่วงเวลาที่โหรต้องการจะอ่าน คำถามที่สำคัญก็คือเมื่อดาวพระเคราะห์ที่เป็นเจ้าเรือนในภพที่โหรต้องการจะอ่านโดยปกติแล้วก็อย่างที่ท่านที่ศึกษาโหราศาสตร์ก็จะทราบกันดีว่า ดาวพระเคราะห์ต่างๆเหล่านี้ก็จะมีการโคจรย้ายราศีอย่าง เรียกว่าเป็น ระยะเวลาที่ค่อนข้างจะสม่ำเสมอ อย่างเช่นพระอาทิตย์ก็จะย้ายราศีทุกๆประมาณ1เดือน ดังนั้นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับภพเรือนที่พระอาทิตย์ท่านเป็นเจ้าเรือนนั้น ถ้าเรียกในรูปแบบของทางนิติศาสตร์ก็จะบอกว่าอายุความ ของพระอาทิตย์ก็จะยาวนานแค่ประมาณ1เดือนเท่ากับระยะเวลาที่โคจรอยู่ใน ราศีนั้นๆเช่นกัน ดังนั้นนะครับถ้าลองพิจารณาชาวลัคนาราศีกรกฎที่มีพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนภพกดุมภะ เราก็จะเห็นว่าตำแหน่งดาวพระเคราะห์จรในวันที่1มกราคม 2567 เมื่อเราลองเปรียบเทียบในตัวอย่างนะครับดูกับตำแหน่งของดาวพระเคราะห์จรในวันที่1กุมภาพันธ์ 2567 เรียกว่าระยะเวลาต่างกัน1เดือน ตำแหน่งของดาวพระเคราะห์จรทั้ง2วันเราก็จะเห็นว่า ในวันที่1มกราคม 2567 พระอาทิตย์ก็จะจรสถิตอยู่ที่ราศีธนูร่วมกับดาวอังคารซึ่งก็เป็นดาวคู่ศัตรูแถมยังสถิตอยู่ในภพอลิ แต่ในวันที่1กุมภาพันธ์ 2567 นั้นพระอาทิตย์ก็ โคจรย้ายแล้วนะครับไปสถิตอยู่ที่ราศีมังกร ภพปัตตนิร่วมกับดาวพุธ ดังนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎ ที่มีพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนภพกดุมภะ ในช่วงเวลาที่ยกตัวอย่างมา2วันนี้นะครับที่ห่างกัน1เดือน ก็จะอ่านโครงสร้างคำพยากรณ์จรแบบง่ายๆตามหลักการเดินตามดาวที่เราได้ศึกษากันไปแล้วนะครับก็จะเห็นความแตกต่างของ2โครงสร้างณวันที่1มกราคมเราจะได้โครงสร้างคำพยากรณ์แบบง่ายๆว่ากดุมภะอลิ ส่วน ในวันที่1กุมภาพันธ์ก็จะอ่านโครงสร้างออกมาได้ว่ากดุมภะปัตตนิ ในกรณีของดาวพระเคราะห์ที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าเรือนภพอื่นๆก็เช่นกัน ท่านก็จะสามารถอ่านเรื่องราวของภพเรือนนั้นๆเป็นคำพยากรณ์จรออกมาได้ เช่นในตัวอย่างที่ยกมานะครับ แต่ท่านต้องเข้าใจว่าคำพยากรณ์จรนั้น หรือในเรื่องนั้นๆก็จะมีอายุความเท่ากับระยะเวลาที่ดาวพระเคราะห์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพที่ท่านต้องการอ่าน สถิตอยู่ในราศีนั้นๆโดยดาวพระเคราะห์แต่ละดวงก็จะมีระยะเวลาในการโคจรผ่านแต่ละราศีหรือเรียกว่าอัตราการโคจรที่แตกต่างกันไปนะครับ พระอาทิตย์ก็ใช้เวลาในการโคจรผ่านแต่ละราศีก็ประมาณ30วันดังที่ได้กล่าวมาแล้ว ส่วนพระจันทร์ก็ใช้ระยะเวลาในการโคจร อยู่ที่ราศีละประมาณ2วันครึ่งซึ่งก็ถือว่าสั้นที่สุดในบรรดาดาวพระเคราะห์ในทางโหราศาสตร์ ส่วนดาวอังคารใช้เวลาประมาณ45วัน ดาวพุธก็ใช้เวลาประมาณ30วัน ดาวพฤหัสบดีก็ใช้ระยะเวลาในการโคจร ผ่านแต่ละราศีก็คือประมาณ 12 เดือน หรือว่า 1 ปีนั่นเอง ดาวศุกร์ก็ใช้เวลาในการโคจรประมาณ 30 วัน ดาวเสาร์ใช้ระยะเวลาประมาณ 30 เดือน หรือ 2 ปีครึ่ง ราหูก็ใช้เวลาประมาณ 18 เดือน หรือว่า 1 ปีครึ่ง ถัดมาเป็นดาวมฤตยูก็ใช้ระยะเวลาในการโคจร 84 เดือน หรือประมาณ 7 ปี ซึ่งก็ถือว่าเป็นวงโคจรที่ นานที่สุดในบรรดาดาวพระเคราะห์ที่เรานำมาใช้กัน สุดท้ายเกตก็ใช้ระยะเวลาในการโคจรตามที่เราคำนวณสมมุติขึ้นมานะครับ ก็ 1 ราศีประมาณ 60 วัน อัตราการโคจรที่กล่าวมานั้นก็เป็นเพียงการ ประมาณอัตราการโคจรโดยเฉลี่ย ซึ่งในการพยากรณ์จรท่านก็จะต้องตรวจ ระยะเวลา ที่แน่นอนอีกครั้งในปฏิทินโหร นอกจากนี้นะครับ อัตราการโคจรของดาวพระเคราะห์บางดวงในบางช่วงเวลาทำไมเราถึงต้องตรวจก็เพราะว่าในบางช่วงเวลาก็จะมีอัตราการโคจรที่ แตกต่างไปจากอัตราการโคจรโดยเฉลี่ยค่อนข้างมาก เนื่องมาจากเป็นช่วงเวลาที่เรียกว่าดาวพระเคราะห์เหล่านั้น มีการโคจรวิกลคติ คงจะยังจำกันได้นะครับ เราผ่านมาแล้วบทเรียนเกี่ยวกับเรื่อง ดาวโคจรวิกลคติ ซึ่งจะมีอยู่ 5 ลักษณะด้วยกัน ดังที่โบราณอาจารย์ท่านก็ได้กล่าวเป็นสโลกโขนเอาไว้ว่า แถลงปรางนพเคราะห์สุรเทพเสด็จจร ในจักราจรทวิทัศราศี โดยอานุภาพพยองจะท่องวิถีลี พักเสดแลมนมี วิสมะห้าประการกล จากอัตราการโคจรของดาวพระเคราะห์ต่างๆ ถ้าท่านสังเกตก็จะเห็นว่า พระจันทร์ก็จะมีอัตราการโคจรต่อราศีสั้นที่สุด ใช้เวลาเพียงประมาณ 2 วันครึ่งเท่านั้น ดังนั้นด้วยหลักการพยากรณ์จรที่กล่าวมา ถ้ามีเรื่องราวของภพเรือนใดที่เกี่ยวข้องกับพระจันทร์ ก็จะมีอายุความแค่ 2 วันครึ่งด้วยเช่นกัน ซึ่งจะทำให้คำพยากรณ์ ที่เกี่ยวข้องกับพระจันทร์นั้นนะครับ ก็แทบจะเอามาใช้ ประโยชน์อะไรไม่ได้ โบราณอาจารย์ท่านจึงกำหนดทางเลือกในการ อ่านคำพยากรณ์เรื่องราวของพระจันทร์ นะครับ ให้สามารถใช้ ตนุจันทร์ไปทดแทนพระจันทร์ที่กำลังโคจรอยู่ในขณะนั้นได้ มาถึงตรงนี้เราก็ต้องมาทำความรู้จักกันกับตนุจันทร์ก่อน ก่อนอื่นก็มาดูกันว่า การที่เราจะหาตนุจันทร์ จะสามารถทำได้อย่างไรนะครับ วิธีหาดาวพระเคราะห์ที่จะมาใช้แทนพระจันทร์หรือเรียกว่าเป็น ตนุจันทร์นั้นก็ตามที่โบราณอาจารย์ท่านได้กำหนดเอาไว้ ท่านให้เริ่มพิจารณาจากพื้นดวงชะตาตามขั้นตอนง่ายๆนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือตรวจดูว่าพระจันทร์ในดวงชะตานั้น ก็ไปสถิตอยู่ที่ราศีใด ขั้นตอนที่2ก็ดูว่าราศีที่พระจันทร์ไป สถิตอยู่นั้นมีดาวพระเคราะห์ใดเป็นเจ้าเรือน ดาวพระเคราะห์ที่เป็นเจ้าเรือนนั้นก็ถือว่าเป็น ตนุแก่พระจันทร์ ประการที่3ดาวพระเคราะห์เจ้าเรือนนั้นเราก็จะเรียกนะครับว่าเป็นตนุจันทร์ก็คือโบราณอาจารย์ท่านก็กำหนดให้สามารถเอาไปใช้ แทนพระจันทร์ได้ในกรณีของการ พยากรณ์จร ต้องเป็นการพยากรณ์จรเท่านั้นนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็จะใช้ในกรณีที่ พื้นดวงชะตาใดพระจันทร์สถิตได้มาตรฐานเกษตราธิบดีซึ่งเราก็ทราบกันดีว่าอยู่ที่ราศีกรกฎ ซึ่งในกรณีนี้ทางโบราณอาจารย์ท่านก็กำหนดเลยนะครับว่าให้ใช้เกตหรือว่าเลขเก้าไทยเป็นตนุจันทร์ เพื่อนำไปใช้แทนพระจันทร์ในกรณีที่ อ่านการพยากรณ์จรนั่นเอง เพื่อให้เข้าใจได้มากยิ่งขึ้นนะครับก็ลองพิจารณาจากพื้นดวงชะตาตัวอย่างที่ยกมา ก็จะมีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีเมษ หากท่านต้องการพยากรณ์จรเรื่องราวเกี่ยวกับภพพันธุ ซึ่งก็จะตรงกับราศีกรกฎที่มีพระจันทร์เป็นดาวพระเคราะห์ เจ้าเรือนเราก็ต้องมาพิจารณาว่า แล้วพระจันทร์นั้น ในพื้นดวงชะตานี้ไปสถิตอยู่ที่ใด เมื่อพิจารณาในพื้นดวงชะตาเราก็จะเห็นว่า พระจันทร์ในพื้นดวงชะตานั้นนะครับก็ไปสถิตอยู่ที่ ราศีตุลซึ่งก็จะมีดาวศุกร์ เป็นดาวพระเคราะห์เจ้าเรือนที่ราศีตุล ก็เราก็จะถือว่าในกรณีนี้นะครับ ดาวศุกร์ ก็จะเป็นตนุของพระจันทร์ซึ่งก็คือตนุจันทร์นั่นเองนะครับก็เป็นตนุจันทร์เฉพาะของ พื้นดวงชะตานี้เท่านั้นนะครับไม่ใช่ของดวงชะตาอื่นๆ ดังนั้นในการพยากรณ์จรเรื่องราวของภพพันธุของเจ้าชะตาในพื้นดวงชะตานี้ ก็ต้องใช้ดาวศุกร์แทนพระจันทร์ในพื้นดวงชะตา อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับลองมาดูกัน ในกรณีที่พระจันทร์ในพื้นดวงชะตาสถิตที่ราศีกรกฎได้มาตรฐานเกษตราธิบดี ซึ่งในกรณีนี้โบราณอาจารย์ท่านก็กำหนดให้ใช้เกตเป็นตนุจันทร์ ดังนั้นนะครับในการพยากรณ์จร ของ พื้นดวงชะตานี้เรื่องราวของภพพันธุของเจ้าชะตาก็จะใช้เกตแทนพระจันทร์ในพื้นดวงชะตา อย่าลืมนะครับว่าเฉพาะการพยากรณ์จรเท่านั้น ก็จากตัวอย่างที่ยกมาก็จะเห็นว่าดวงชะตา แต่ละดวงนั้นก็จะมีดาวตนุจันทร์ที่ เรียกว่าแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับว่าในพื้นดวงชะตานั้น มีพระจันทร์ไปสถิตอยู่ที่ราศีไหน แต่ในบรรดาดาวพระเคราะห์ทั้ง10ดวงถ้าท่านสังเกตดูก็จะเห็นว่ามีดาวพระเคราะห์อยู่2ดวงด้วยกันที่จะไม่มีโอกาสเป็นดาวตนุจันทร์นั่นก็คือ ตัวพระจันทร์เองกับดาวมฤตยูนั่นเองนะครับ ถัดมาเราก็ต้องมาศึกษากันถึงเรื่องราวของการนำตนุจันทร์ไปใช้งาน ว่าจะสามารถเอาไปใช้งานได้อย่างไร ก็เมื่อท่านได้ทราบว่าในดวงชะตาที่จะทำการพยากรณ์จรนั้นมีดาวพระเคราะห์ใดทำหน้าที่เป็นตนุจันทร์แล้ว ท่านก็ต้องทราบว่าตนุจันทร์จะถูกนำไปใช้ในการอ่านดวงชะตาในลักษณะการ พยากรณ์จรได้อย่างไร ก็ขอยก ตัวอย่างของพื้นดวงชะตาขึ้นมาให้ท่านดูก่อนนะครับ ซึ่งจากดวงชะตาตัวอย่างนี้เจ้าชะตาก็จะมีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมีนปลายธาตุน้ำ ในพื้นดวงชะตานั้นพระจันทร์ทำหน้าที่เป็นเจ้าเรือนภพปุตตะ แต่ตัวพระจันทร์มาสถิตอยู่ที่ราศีมิถุนซึ่งเป็นภพพันธุ ราศีมิถุนนั้นท่านก็ทราบดีนะครับว่ามีดาว พุธเป็นเจ้าเรือน นะครับ โดยที่ดาวพุธไปสถิตอยู่ที่ราศีตุลซึ่งเป็นภพมรณะ รวมอยู่กับพระอาทิตย์แล้วก็ดาวศุกร์ ซึ่งจากตัวอย่างนะครับในพื้นดวงชะตาที่ยกมาท่านก็สามารถอ่านได้ไม่ยากนะครับว่าเจ้าชะตานี้มีดาวพุธทำหน้าที่เป็นดาวตนุจันทร์นั่นเอง เมื่อท่านต้องการอ่านคำพยากรณ์ของเจ้าชะตาใน เรื่องราวของภพปุตตะ หมายถึงการอ่านคำพยากรณ์จรนะครับท่านก็ต้องอ่านจากดาว พุธที่ทำหน้าที่เป็นตนุจันทร์แทน ซึ่งการนำตนุจันทร์มาใช้งานนั้นนะครับก็ลองพิจารณาจากดาวพระเคราะห์ ที่โคจรอยู่ณวันที่ 1 มกราคม 2567 ที่ได้ยกตัวอย่างมา จากตัวอย่างเราก็สมมุติว่าวันที่ท่านต้องการอ่านคำพยากรณ์จรก็จะตรงกับวันที่ 1 มกราคม 2567 ก็จะเห็นว่าตนุจันทร์ คือดาวพุธนั้นสถิตที่ราศีพิจิกภพสุภะ ดังนั้นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับปุตตะของเจ้าชะตาท่านก็สามารถอ่านออกมาเป็น โครงสร้างคำพยากรณ์จรเบื้องต้นโดยใช้หลักการเดินตามดาวตามที่ท่านได้ศึกษามาแล้วแล้วก็ในตอนที่แล้วที่คุยถึงเรื่องการอ่าน ดวง จาก ดาวพระเคราะห์จรก็จะได้โครงสร้างแบบง่ายๆนะครับว่า ปุตตะคือเรื่องที่เราต้องการรู้ในพื้นดวงชะตานั้น นะครับก็จะจรได้สุภะนะครับตามตำแหน่งของ ดาวพระเคราะห์จรนั่นเอง หากท่านต้องการทราบรายละเอียดมากยิ่งขึ้นก็สามารถใช้หลักการเดินตามดาวตามดาวพระเคราะห์จรนั้นต่อไปโดยพิจารณาว่าที่ราศีพิจิก ซึ่งมีดาว พุธทำหน้าที่เป็นดาวตนุจันทร์ไปสถิตอยู่นั้น ดาวอังคารที่เป็นเจ้าเรือนไปสถิตอยู่ที่ราศีใดภพเรือนอะไรซึ่งก็จะเห็นว่า ดาวอังคารเจ้าเรือนภพสุภะก็ไปสถิตอยู่ที่ราศีธนูซึ่งเป็นภพกัมมะ ท่านก็สามารถอ่านเป็นโครงสร้างคำพยากรณ์ออกมาได้ว่า ปุตตะจากพื้นดวงชะตานะครับ ในดาวพระเคราะห์จรก็ได้สุภะนะครับตามไปอีกจังหวะหนึ่งในดาวพระเคราะห์จรก็จะเป็น กัมมะนั่นเอง หรือสั้นๆก็คือปุตตะสุภะกัมมะนะครับ ในการอ่านคำพยากรณ์จรสำหรับดวงชะตาตัวอย่างนี้ สิ่งหนึ่งนะครับที่ท่านจะต้องระมัดระวังก็คือ เมื่อใดก็ตามที่มีดาวพุธเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในกรณีนี้ก็คือเป็นตนุจันทร์ ท่านก็ต้องเข้าใจนะครับว่าดาวพุธเป็นดาวพระเคราะห์ที่เดินวิกลคติบ่อยมาก ในพื้นดวงชะตาที่มีดาวพุธเป็นดาวตนุจันทร์ เมื่อท่านต้องอ่านคำพยากรณ์จร โดยใช้ดาวพุธนี้นะครับ ก็จะต้อง พิจารณาในปฏิทินโหรให้รอบคอบว่าในขณะนั้นดาวพุธเดินวิกลคติอยู่หรือไม่หรือว่าเดินปกตินะครับเพราะว่า ไม่งั้นแล้วท่านพยากรณ์ออกไปมันก็จะมีโอกาสที่ เรียกว่าผิดพลาดไปได้ สุดท้ายลองมาดูกันว่าข้อสังเกตต่างๆในการใช้ตนุจันทร์ซึ่งควรจะต้องระวัง ก็มีอะไรกันบ้างนะครับ การนำเอาตนุจันทร์หรือกล่าวได้ว่าเป็นตนุของจันทร์มาใช้งานนั้น ก็สามารถหาได้จากการพิจารณาว่าพระจันทร์ในพื้นดวงชะตา สถิตที่ราศีอะไรและราศีที่พระจันทร์ไปสถิตนั้น มีดาวพระเคราะห์ใดเป็น เจ้าเรือน ดาวพระเคราะห์นั้นจะทำหน้าที่เป็นดาวตนุจันทร์ ซึ่งการนำตนุจันทร์ไปใช้ในงานพยากรณ์นั้นก็จะมีข้อสังเกตสำหรับท่านที่สนใจศึกษา หลักวิชาโหราศาสตร์ไทยในประเด็นต่างๆดังนี้นะครับ ประการแรกเลยก็คือจะใช้ตนุจันทร์ในการอ่านคำพยากรณ์ เฉพาะ การพยากรณ์จรเท่านั้นอย่างที่ได้พยายามย้ำหลายๆครั้ง ในช่วงที่ผ่านมา ส่วนการอ่านพื้นดวงชะตา นะครับ ก็จะต้องใช้พระจันทร์ตามหน้าที่ปกติ ประการที่2ในปัจจุบันนะครับเท่าที่เห็นก็จะมีหลายตำราหลายสำนักก็จะเลือกใช้เกตมาทำหน้าที่เป็น ตนุจันทร์ในทุกกรณีสำหรับท่านที่สนใจศึกษา วิชา โหราศาสตร์ไทย ก็ต้องพิจารณาเลือก แนวทางของท่านให้ชัดเจนนะครับอย่าใช้ ผสมปนเปนะครับถ้าจะใช้ตาม หลักการที่ท่านได้ศึกษาจากรู้ไว้ก่อนไปพบโหรท่านก็ควรใช้หลักการให้ ครบถ้วน ประการถัดมานอกจากจะมีการเลือกใช้เกตเป็นตนุจันทร์ในทุกกรณีแล้ว ในบางตำราบางสำนักก็จะไม่มีการใช้เกต หรือว่า ตนุจันทร์ที่หาได้ในแบบวิธีที่เรากำลังศึกษาอยู่นะครับแต่ก็จะกำหนด ให้ใช้ดาวพฤหัสบดี มาทำหน้าที่เป็นตนุจันทร์ในทุกกรณีอีกด้วย นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่อยากจะให้ท่าน ลองสังเกตดู ประการสุดท้ายในการนำตนุจันทร์มาใช้ในการพยากรณ์จรนั้น ท่านต้องเตือนตัวเองนะครับว่าต้องไม่ลืมกฎเกณฑ์ต่างๆทางโหราศาสตร์ไทยด้วย ท่านจะต้องนำมาใช้ร่วมกับการพยากรณ์จรเช่นเดียวกับการอ่านคำพยากรณ์โดยปกติด้วยดาวพระเคราะห์อื่นๆทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ดาวคู่มิตรเรื่องของดาวคู่ศัตรูเรื่องของดาวองค์เกณฑ์เป็นต้นนะครับเรียกว่า ในบรรดาเรื่องราวทางโหราศาสตร์ ที่ท่านได้ศึกษาไปแล้วก็สามารถ นำมาใช้ได้หมดอย่าลืมนะครับ ในการอ่านคำพยากรณ์จรจากดาวพระเคราะห์จรนี้ ก็สำหรับผู้ที่สนใจศึกษาโหราศาสตร์ไทย เรื่องสำคัญก็คือท่านจะต้อง หมั่นฝึกฝน ทบทวน รูปแบบวิธีการต่างๆให้แม่นยำ รวมไปถึงการทบทวนทำความเข้าใจความรู้ทางโหราศาสตร์ไทยที่ท่านได้เคยศึกษาไปแล้วให้ เกิดความแม่นยำ ขึ้นด้วยซึ่งจะช่วยให้ท่านสามารถอ่านคำพยากรณ์ ดวงชะตาต่างๆได้อย่างมีรายละเอียดในแต่ละด้าน แบบครบถ้วนถูกต้อง แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับในตอนหน้าทางช่องสาระสำราญจะนำเสนอ เรื่องราวใดนะครับ ท่านที่สนใจก็ รอติดตามกันได้เลยนะครับก็รับรองว่าเป็นเรื่องราวที่ ก่อให้เกิดประโยชน์กับทุกท่านที่ติดตามอย่างแน่นอน สวัสดีครับ